สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านกับผม PNS จะพาท่านผู้ชมมาพบกับเรื่องราวสุดยอดตำนานกองหลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลและเป็นนักเตะที่ดีที่สุดคนหนึ่งของทีมชาติอิตาลีซึ่งสุดยอดตำนานกองหลังคนนั้นคือฟาบิโอ คันนาวาโร ฟาบิโอ คันนาวาโรเกิดเมื่อวันที่ 13 กันยายน ปีค.ศ. 1973 ซึ่งอายุณปัจจุบันของเขาคือ 51 ปี ซึ่งข้อมูลนี้นับอ้างอิงณปัจจุบันในตอนที่ออกคลิปไปนะครับผม จากนั้นนะครับ ฟาบิโอ คันนาวาโรมีสัดส่วนส่วนสูงของร่างกายอยู่ที่ 176 เซนติเมตร ซึ่งเขาเกิดที่ประเทศอิตาลี จากนั้นนะครับเรามาพูดถึงสไตล์การเล่นของฟาบิโอ คันนาวาโรกันดีกว่านะครับ ฟาบิโอ คันนาวาโรเขาจะเล่นในตำแหน่งกองหลังตัวกลางเป็นหลัก ซึ่งฟาบิโอ คันนาวาโรเขาเป็นกองหลังตัวกลางที่มีความสามารถสมบูรณ์แบบในการเป็นกองหลัง โดยฟาบิโอ คันนาวาโรเป็นนักเตะที่มีความสามารถในด้านทางเทคนิค ความสามารถในการเล่นบอลและความแข็งแกร่งทางร่างกาย ซึ่งเขายังเป็นนักเตะที่มีความสามารถในการอ่านเกม คาดการเกมรุกของคู่แข่งฝ่ายตรงข้าม และสกัดบอลจากคู่แข่งฝ่ายตรงข้ามได้ รวมถึงการเล่นลูกบอลกลางอากาศที่ยอดเยี่ยม แม้จะมีรูปร่างสัดส่วนที่เล็กก็ตาม และนอกจากความสามารถในการเล่นลูกกลางอากาศแล้วนะครับ ฟาบิโอ คันนาวาโรเขายังเป็นกองหลังที่มีการโหม่งบอลที่แม่นยำ รวมถึงเป็นนักเตะที่มีความเร็ว ปฏิกิริยาตอบสนองและความคล่องตัวที่ว่องไว และมีความสามารถในการเข้าปะทะที่แม่นยำสูง และยังเป็นนักเตะที่ดวล1ต่อ1กับฝ่ายตรงข้ามได้ดีอีกด้วย ซึ่งนอกจากนี้เขายังเป็นนักเตะที่มีพลังงานในการวิ่งตลอดเวลาในการแข่งขัน และเป็นนักเตะที่มีความฉลาดทางเทคนิคในแผนการเล่นของผู้จัดการทีม โดยฟาบิโอ คันนาวาโรนะครับ เขายังเป็นนักเตะที่ชื่นชอบควบคุมสั่งการจัดตำแหน่งแดนรับของทีม และด้วยสาเหตุนี้นะครับ พื้นที่เกมรับของแดนฟาบิโอ คันนาวาโรจะมีการตื่นตัวตลอดเวลาในสนาม และนอกจากความสามารถทางร่างกาย และการป้องกันเกมรับแล้วนะครับ ฟาบิโอ คันนาวาโรเขายังเป็นนักเตะที่มีความสงบเยือกเย็น และเป็นนักเตะที่มีความมั่นใจในการป้องกันเกมรับของเขา ซึ่งมักจะทำให้เขาสามารถจัดการปัญหาในการป้องกันเกมรับแบบไม่ตื่นตัวในสนาม โดยถ้าจะให้พูดแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ ฟาบิโอ คันนาวาโรเป็นนักเตะกองหลังที่มีความสามารถทุกอย่างอย่างที่กองหลังควรมี โดยฟาบิโอ คันนาวาโรยังเป็นนักเตะที่มีความเป็นผู้นำสูง ซึ่งความเป็นผู้นำของฟาบิโอ คันนาวาโรนะครับแทบจะเป็นอันดับต้นๆในวงการฟุตบอลเลยก็ว่าได้ รวมถึงนอกจากตำแหน่งกองหลังตัวกลาง เขายังเป็นนักเตะที่สามารถเล่นได้ทั้งฟูลแบ็กทั้งสองข้างในบางครั้งในช่วงอาชีพของเขา และซึ่งด้วยความสามารถที่ว่ามานี้ทั้งหมดนะครับ ฟาบิโอ คันนาวาโรเขาได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองหลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล ต่อมาเรามาพูดถึงการค้าแข้งระดับสโมสรของฟาบิโอ คันนาวาโรต่อนะครับ ฟาบิโอ คันนาวาโรเริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพในปีค.ศ. 1992 ในช่วงอายุวัย 19 ปี โดยฟาบิโอ คันนาวาโรเริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพกับสโมสรนาโปลี สโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศอิตาลี โดยเขาได้เริ่มต้นเป็นผู้เล่นในชุดเยาวชนที่ขึ้นสู่สโมสรชุดใหญ่ในฐานะผู้เล่นตัวสำรองดาวรุ่งเป็นหลัก จนในช่วงฤดูกาลที่ 2 ของเขากับสโมสรชุดใหญ่นะครับ ฟาบิโอ คันนาวาโรเขาก็สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น จนสามารถขึ้นสู่ผู้เล่นตัวจริงชุดหลักของสโมสรได้ในช่วงนั้น โดยในช่วงที่ฟาบิโอ คันนาวาโรเป็นที่พูดถึงและเป็นที่น่าจดจำในฐานะนักเตะนาโปลีนะครับ นั่นคือในช่วงที่ฟาบิโอ คันนาวาโรเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองของสโมสรในเวลานั้น ฟาบิโอ คันนาวาโรเขาได้ไปท้าทายนักเตะที่เขาชื่นชอบอย่างดิเอโก มาราโดน่าสุดยอดนักเตะชาวอาร์เจนตินา นักเตะคนสำคัญและแตะต้องไม่ได้ของสโมสรนาโปลี ซึ่งด้วยเหตุนี้ทำให้คนในของสโมสรนาโปลีต่างไม่พอใจเป็นอย่างมาก และได้คิดถึงบทบาทของฟาบิโอ คันนาวาโรในฐานะนักเตะของสโมสรในช่วงนั้น แต่ในท้ายที่สุดนะครับ นักเตะอย่างดิเอโก มาราโดน่ากลับปฏิเสธและปกป้องฟาบิโอ คันนาวาโรและยังสนับสนุนเขาในรูปแบบที่เขาต้องการในช่วงที่ลงรับใช้สโมสรอีกด้วย ซึ่งหลังจากนั้นเขาก็ได้กลายเป็นนักเตะคนสำคัญและแตะต้องไม่ได้ของสโมสรในเวลาต่อมา โดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่ฟาบิโอ คันนาวาโรลงรับใช้นาโปลีนะครับ นั่นคือเขาได้ลงรับใช้สโมสรได้ถึง 3 ฤดูกาลและได้ลงรับใช้สโมสรได้ถึง 68 นัดรวมทุกรายการ ซึ่งในช่วงปีค.ศ. 1995 สโมสรนาโปลีได้มีปัญหาทางการเงินและภายในสโมสร จึงเป็นเหตุทำให้ทางสโมสรได้ถูกบังคับในการขายนักเตะอย่างฟาบิโอ คันนาวาโรเพื่อรักษาการเงิน โดยเขาได้ย้ายจากสโมสรนาโปลีเข้าสู่สโมสรปาม่าสโมสรแห่งหนึ่งในประเทศอิตาลี โดยในช่วงที่เขาลงรับใช้ปาม่านะครับ เขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม จนได้กลายเป็นผู้เล่นกำลังหลักของสโมสรในช่วงนั้น โดยหลังจากนั้นฟาบิโอ คันนาวาโรเขาก็ได้ลงรับใช้สโมสรได้อย่างยาวนาน และพาสโมสรครอบครองแชมป์ได้หลากหลายรายการ โดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่ฟาบิโอ คันนาวาโรลงรับใช้ปาม่านะครับ ฟาบิโอ คันนาวาโรพาสโมสรปาม่าคว้าแชมป์โคปาอิตาเลีย แชมป์ที่ร่วมรายการในประเทศอิตาลีได้ 2 รายการ และซุปเปอร์โคปาอิตาเลียอีก 1 รายการ ซึ่งฟาบิโอ คันนาวาโรเขายังพาสโมสรคว้ายูฟ่ายูโรปาลีกแชมป์ลีกรองในทวีปยุโรปได้อีก 1 รายการ โดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรได้ถึง 7 ฤดูกาล และลงรับใช้สโมสรได้ถึง 291 นัดรวมทุกรายการ ซึ่งหลังจากที่เขาได้ลงรับใช้สโมสรมาอย่างยาวนาน และพาสโมสรคว้าแชมป์มายังหลากหลายรายการแล้วนะครับ ฟาบิโอ คานาวาโรเขาก็ได้ย้ายสโมสรอีกครั้ง โดยในช่วงปีค.ศ. 2001 ฟาบิโอ คานาวาโรเขาได้ย้ายจากสโมสรปาม่าเข้าสู่สโมสรอินเตอร์มิลาน สโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศอิตาลี โดยในช่วงแรกของฟาบิโอ คานาวาโรกับอินเตอร์มิลานนะครับ ฟาบิโอ คานาวาโรเขาได้เข้ามาในฐานะผู้เล่นคนสำคัญกำลังหลักของสโมสรในช่วงเวลานั้น แต่เขาไม่สามารถโชว์ฟอร์มเด่นอย่างที่สโมสรและแฟนบอลคาดหวังได้อย่างเท่าที่ควร จนในช่วงปีค.ศ. 2004 สโมสรอินเตอร์มิลานก็ได้ตกลงร่วมกันกับสโมสรยูเวนตุส สโมสรยักษ์ใหญ่คู่แข่งร่วมลีกของอินเตอร์มิลาน ในการย้ายสโมสรของฟาบิโอ คานาวาโรซึ่งเขาได้ลงรับใช้สโมสรได้แค่ 2 ฤดูกาล และลงรับใช้สโมสรได้ถึง 74 นัดรวมทุกรายการ โดยในช่วงปีค.ศ. 2004 ฟาบิโอ คานาวาโรเขาได้ย้ายจากสโมสรอินเตอร์มิลานเข้าสู่สโมสรยูเวนตุส สโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศอิตาลี โดยในช่วงแรกของฟาบิโอ คานาวาโรกับยูเวนตุสนะครับ เขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและโดดเด่น จนได้กลายเป็นผู้เล่นกำลังหลักของสโมสรในช่วงนั้น ซึ่งเขายังมีส่วนสำคัญในการพาสโมสรยูเวนตุสคว้าแชมป์กัลโช่ เซเรีย อาแชมป์ลีกสูงสุดในประเทศอิตาลีมาครอบครองได้ตั้งแต่ในฤดูกาลแรกทันที โดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่ฟาบิโอ คานาวาโรลงรับใช้ยูเวนตุสนะครับ ฟาบิโอ คานาวาโรพาสโมสรยูเวนตุสคว้าแชมป์กัลโช่ เซเรีย อาแชมป์ลีกสูงสุดในประเทศอิตาลีได้ 2 ฤดูกาล แต่ถึงแม้ฟาบิโอ คานาวาโรจะเป็นนักเตะที่ประสบความสำเร็จกับสโมสรยูเวนตุสเพียงใดนะครับ แต่เขานั้นได้มีเหตุการณ์ที่ไม่น่าจดจำระหว่างเขาและสโมสรอยู่ นั่นคือในปีค.ศ. 2006 สโมสรยูเวนตุสได้ถูกกล่าวหาว่าเป็นสโมสรที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องอื้อฉาวในเรื่องกัลโชโปลี ซึ่งในภายหลังนะครับสโมสรยูเวนตุสได้โดนลิฟแชมป์กัลโช่ เซเรีย อาและปรับตกชั้นไปในท้ายที่สุด และซึ่งยังเป็นเหตุทำให้ฟาบิโอ คานาวาโรได้มองหาความท้าทายใหม่ๆ และย้ายสโมสรไปในท้ายที่สุด โดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรยูเวนตุสได้ถึง 2 ฤดูกาล และได้ลงรับใช้สโมสรได้ถึง 95 นัดรวมทุกรายการ โดยในช่วงปีค.ศ. 2006 ฟาบิโอ คานาวาโรเขาได้ย้ายจากสโมสรยูเวนตุสเข้าสู่สโมสรเรอัลมาดริดสโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศสเปน โดยในช่วงแรกของฟาบิโอ คานาวาโรกับเรอัลมาดริดนะครับ เขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและโดดเด่น จนได้กลายเป็นผู้เล่นกำลังหลักของสโมสรในช่วงนั้น ซึ่งเขายังมีส่วนสำคัญในการพาสโมสรเรอัลมาดริดคว้าแชมป์ลาลีกาสเปน แชมป์ลีกสูงสุดในประเทศสเปน มาครอบครองได้ตั้งแต่ในฤดูกาลแรกทันที โดยในช่วงที่ฟาบิโอ คานาวาโรเป็นที่พูดถึงและเป็นที่น่าจดจำในฐานะนักเตะเรอัลมาดริดนะครับนั่นคือฟาบิโอ คานาวาโร เขาได้สร้างสถิติที่ยิ่งใหญ่ในการเป็นผู้เล่นนักฟุตบอลอาชีพด้วยการคว้าบัลลงดอร์สุดยอดรางวัลที่มอบให้แก่นักเตะที่มีผลงานยอดเยี่ยมที่สุดในรอบปีได้ในปีค.ศ. 2006 ถึงแม้โดยผลงานรวมส่วนมากจะมาจากสโมสรในอดีตและทีมชาติก็ตาม โดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่ฟาบิโอ คานาวาโรลงรับใช้เรอัลมาดริดนะครับฟาบิโอ คานาวาโรพาสโมสรเรอัลมาดริดคว้าแชมป์ลาลิก้าสเปนแชมป์ลีกสูงสุดในประเทศสเปนได้ 2 ฤดูกาลและซุปเปอร์โกปาเอสปัญญาแชมป์ที่ร่วมรายการในประเทศสเปนได้อีก 1 รายการ โดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรได้ถึง 3 ฤดูกาลและลงรับใช้สโมสรได้ถึง 118 นัดรวมทุกรายการ ซึ่งหลังจากที่เขาหมดสัญญากับสโมสรเรอัลมาดริดแล้วนะครับในช่วงปีค.ศ. 2009 ฟาบิโอ คานาวาโรเขาได้ย้ายจากสโมสรเรอัลมาดริดเข้าสู่สโมสรยูเวนตุสสโมสรแรกเดิมก่อนที่จะย้ายเข้าสู่สโมสรเรอัลมาดริดโดยในช่วงที่เขาลงรับใช้ยูเวนตุสรอบที่ 2 นะครับเขาไม่สามารถโชว์ฟอร์มเด่นได้อย่างเท่าที่ควรรวมถึงในช่วงนั้นฟาบิโอ คานาวาโรเขาโดนแฟนบอลของสโมสรยูเวนตุสกดดันเนื่องจากเขาได้ย้ายจากสโมสรในช่วงที่สโมสรมีปัญหาจนในท้ายที่สุดในช่วงท้ายฤดูกาลเขาก็ได้ย้ายสโมสรอีกครั้งโดยในช่วงปีค.ศ. 2010 ฟาบิโอ คานาวาโรเขาได้ย้ายจากสโมสรยูเวนตุสเข้าสู่สโมสรอัลอาลีดูไบสโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์โดยในช่วงที่เขาลงรับใช้อัลอาลีดูไบนะครับเขาไม่ค่อยได้ลงรับใช้สโมสรสักเท่าไหร่ในช่วงนั้นเนื่องจากเขาได้มีอาการบาดเจ็บที่รุนแรงจนในช่วงสิ้นสุดฤดูกาลเขาก็ได้ประกาศยุติบทบาทการเป็นอาชีพนักฟุตบอลลงหลังสิ้นสุดฤดูกาลโดยเขาได้ลงรับใช้สโมสรรวมทุกสโมสรได้ถึง 19 ฤดูกาลและลงรับใช้ในทุกสโมสรถึง 695 นัดรวมทุกรายการต่อมาเรามาพูดถึงในนามทีมชาติของฟาบิโอ คานาวาโรต่อนะครับฟาบิโอ คานาวาโรในนามทีมชาติฟาบิโอ คานาวาโรลงรับใช้ทีมชาติอิตาลีโดยฟาบิโอ คานาวาโรเขาเปิดตัวในทีมชาติอิตาลีในปีค.ศ. 1997 ในช่วงอายุวัย 24 ปี ซึ่งฟาบิโอ คานาวาโรในนามทีมชาตินะครับฟาบิโอ คานาวาโรในช่วงแรกเขาไม่ได้มีบทบาทเด่นกับทีมชาตินักเนื่องจากเขาไม่ได้ถูกเรียกตัวติดทีมชาติจนในช่วงอายุวัย 24 ปีฟาบิโอ คานาวาโรเขาก็ถูกเรียกตัวติดทีมชาติอิตาลีและหลังจากนั้นฟาบิโอ คานาวาโรเขาก็ได้กลายเป็นเหมือนผู้นำเกมรับของทีมชาติอิตาลีในช่วงนั้นซึ่งเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและโดดเด่นกับทีมชาติและได้สร้างผลงานส่วนตัวและสร้างชื่อเสียงของเขากับทีมชาติได้อย่างมากมายโดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่ฟาบิโอ คานาวาโรลงรับใช้ทีมชาติอิตาลีนะครับนั่นคือการพาทีมชาติอิตาลีคว้าแชมป์รายการฟุตบอลโลกฟีฟ่าเวิลด์คัพปีค.ศ. 2006 ได้1รายการซึ่งเขายังลงรับใช้ทีมชาติมากสุดเป็นอันดับ 2 ของทีมชาติโดยลงเล่นถึง 136 นัดรวมทุกรายการของทีมชาติ ซึ่งข้อมูลนี้นับอ้างอิงณปัจจุบันในตอนที่ออกคลิปไปนะครับผม และได้ลงรับใช้ในนามทีมชาติอิตาลีได้ถึง 14 ฤดูกาล โดยเจ้าตัวได้ยุติบทบาทในนามทีมชาติในปีค.ศ. 2010 และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของฟาบิโอ คานนาวาโร สุดยอดตำนานกองหลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล และเป็นนักเตะที่ดีที่สุดคนหนึ่งของทีมชาติอิตาลี ซึ่งสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดข้อมูลใดและประการใด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าท่านชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe และแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ส่วนตัวผมก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ